มาติดตามความคืบหน้าของคดีแชร์ลูกโซ่ยูฟันสโตค่ะ ล่าสุดนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการอายัดทรัพย์ของเครือข่ายนี้เพิ่มเติมอีกกว่า 200 ล้านบาทค่ะ เป็นการออกมาเปิดเผยของพลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ ระบุนะคะว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการอายัดทรัพย์สินของเครือข่ายยูฟันเพิ่มเติม โดยเป็นการอายัดทรัพย์สินของบริษัทย่านบางนาตราด ประกอบไปด้วยเงินสดจำนวน 70 ล้านบาท หุ้นมูลค่า 17 ล้านบาท อาคารที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างในจังหวัดสมุทรปราการจำนวน 100 ยูนิต ซึ่งมีการก่อสร้างไปแล้วกว่า60% เงินลงทุนประมาณ 165 ล้านบาท รวมทรัพย์สินที่ทำการอายัดมูลค่ากว่า 180 ล้านบาท ซึ่งทรัพย์สินทั้งหมดที่อายัดในครั้งนี้ เป็นส่วนที่ตรวจสอบแล้ว เบื้องต้นพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับบริษัทยูฟัน โดยเตรียมส่งมอบให้กับทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ตรวจสอบตามพรบการฟอกเงินต่อไปค่ะ ส่วนการติดตามตัวผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้ที่ถูกออกหมายจับที่หลบหนีอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานกับทางตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลนะคะ ล่าสุดทราบว่าทางการมาเลเซียได้รับหนังสือ จากทางการไทยแล้ว ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอหนังสือตอบกลับจากมาเลเซียค่ะ ในคดีนี้นะคะ ตอนนี้มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความแล้วจำนวนทั้งหมด 159 คน รวมความเสียหายกว่า 50 ล้านบาทค่ะ
ครับ
ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไทยในกรุงกัวลาลัมเปอร์นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเร่งตรวจสอบบริษัทที่เกี่ยวข้องกับบริษัทยูฟันเป็นบริษัทในเครือนะคะเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆ
ครับ
โดยเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวกับนายดาโตะเดเนียลเตค่ะ เราจะไปติดตามความคืบหน้าทั้งหมดนี้นะคะ จากคุณชยศมุกดาหารค่ะ รายงานมาจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ เชิญค่ะ
ครับจากกระแสข่าวก่อนหน้านี้นะครับที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์ว่านายดาโตะแดเนียลเตหนึ่งในผู้บริหารของบริษัทยูฟันกรุ๊ปจะมีการเปิดสัมมนาที่โรงแรมแห่งหนึ่งในประเทศมาเลเซียนะครับให้กับสมาชิกต่างๆให้ได้ฟังกันซึ่งล่าสุดทางตำรวจของไทยที่อยู่ประจำที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงกัวลาลัมเปอร์ก็ได้ไปตรวจสอบสำนักงานและก็ออฟฟิศต่างๆนะครับที่มีการระบุว่าเป็นบริษัทของในเครือยูฟันกรุ๊ปครับ โดยการทำงานในครั้งนี้ผมได้ประสานไปยังพันตำรวจเอกรัชเดชนันทพฤกษาเดชาอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายตำรวจสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงกัวลาลัมเปอร์เพื่อที่จะติดตามตรวจสอบสถานที่ที่ก่อนหน้านี้มีการอ้างว่าจะใช้เป็นสถานที่แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนทั้งที่ในอาคาร North Point ชั้น 12 ที่เคยเปิดเป็นบริษัทของยูฟันสโตร์ตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคม 2556 แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยู่ในย่านเซอร์ดังทางตอนใต้ของกรุงกัวลาลัมเปอร์ที่แต่เดิมก็คือบริษัทยูฟันเซลส์แอนด์มาร์เก็ตติ้งออฟฟิศนะครับซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นบริษัท UBT Mall แทนแล้ว
ก็ปรากฏว่าที่ใหม่เนี่ย ก็ยังมี ก็ยังไม่พบบุคคลตามที่เป็นข่าว มีแต่พนักงานเจ้าที่ซึ่งเป็นเจ้าที่ของบริษัทหรือเปล่ายังไม่ทราบในตอนนี้
ขณะที่ก่อนหน้านี้เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีกระแสข่าวเผยแพร่ในสื่อโซเชียลมีเดียนะครับว่านายดาโตดาเนียเตผู้บริหารระดับสูงของบริษัทยูฟันกรุ๊ปได้เตรียมจัดสัมมนาวันที่ 26 เมษายนนี้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในมาเลเซียรวมถึงเตรียมเปิดตัวโครงการอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเจ้าหน้าที่ของทางการมาเลเซียก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบและในขณะนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลยืนยันซึ่งชาวมาเลเซียคนหนึ่งก็ให้ข้อมูลกับผมนะครับว่าอาจเป็นไปได้ว่าจะเป็นการเปิดตัวที่บริษัทที่อยู่ทางตอนใต้หรือทางตะวันตกของประเทศเนื่องจากว่ามีนักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างบรูไนและก็สิงคโปร์เป็นจำนวนมากก็เป็นได้ครับ ครับคุณผู้ชมครับซึ่งการสัมมนาในครั้งนี้นะครับมีการวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศด้วยครับว่าเป็นการสร้างกลยุทธ์ที่ต้องการจะเรียกความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับซึ่งผมเองก็พยายามที่จะประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่ของยูฟันแต่ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันในกรณีดังกล่าวเช่นเดียวกันครับทั้งหมดนี้ก็คือความคืบหน้าที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ